สำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครนะคะจัดงาน Road Safety All Star Day พิธีมอบรางวัลให้กับโรงเรียนที่มีวัฒนธรรมองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนน และให้กับเยาวชนติดดาวไอดอลนะคะในกิจกรรมโรงเรียนต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนนของกรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิดนะคะเด็กเริ่มผู้ใหญ่ร่วมในโครงการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานคร ประจำปี 2566 ซึ่งเป็นไปตามนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ว่านะคะเดินทางดีปลอดภัยดีบริหารจัดการดีของโรงเรียนและนักเรียนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีคุณไทยพัฒน์นะคะผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ไปเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบางกอกนะคะชั้น B2 อาคารไอราวัตพัฒนา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร 2 เขตดินแดง
วันนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมที่สำคัญ เป็นกิจกรรมที่เด็กเริ่มผู้ใหญ่ร่วม ซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับในเรื่องของการเดินทางดีปลอดภัยดีนะครับบริหารจัดการดีนะทางสำนักการจราจรและขนส่งเราก็เล็งเห็นในเรื่องของเด็กคือคนสำคัญที่จะเป็นตัวจุดประกายให้กับผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับโดยเราจัดกิจกรรมนะครับในเรื่องของโรงเรียนนะครับติดดาวไอดอลแล้วก็เยาวชนติดดาวไอดอลด้วยการคัดสรรโรงเรียนมาทำเป็นต้นแบบนะครับ 20 โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครก่อนนะครับซึ่งมีทั้งหมด 437 โรงเรียนนะครับเป้าหมายของเราก็คือต้องการที่จะเฟ้นหาโรงเรียนตัวอย่างที่ดีนะครับในเรื่องการตระหนักถึงความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับโดยใช้เด็กเป็นเป้าหมายสำคัญในการขับเคลื่อนนะครับ ก็มีกิจกรรมง่ายๆ เช่น การข้ามถนนอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ การสวมหมวกกันน็อกนะครับ การตระหนัก การระวัง การใช้ถนนอย่างไรให้มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เราก็หวังว่าเด็กที่ ได้รับการเทรนมาเนี่ยจะเป็นตัวที่จะส่งกระแสออกไปในเรื่องของความปลอดภัยสู่ เพื่อนๆของเขาที่อยู่ในใกล้ๆตัวเขารวมทั้งผู้ปกครองที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาได้มีความตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างมีความเอื้ออาทรนะครับ มีความห่วงใยคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน นะครับในส่วนของสำนักการจราจรและขนส่งเองเนี่ยก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับความปลอดภัยของท้องถนนเนี่ยก็จัดนะครับเช่นหมวกกันน็อกให้กับเด็กและเยาวชนนะครับได้สวมใส่นะครับหรือแม้กระทั่งการติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ AI กับกล้อง CCTV ของเราเพื่อตรวจจับนะครับคนที่ ขับรถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าก็ดี หรือขับรถสวนเลนก็ดีนะครับที่มีความเสี่ยงต่อผู้ใช้ทางเท้านะครับต่อคนข้ามถนนนะครับ เราก็จะมีการจับปรับอย่างหนักสูงสุดเลยนะครับ เพื่อปรับพฤติกรรมผู้ขับขี่ที่มีนิสัยที่ไม่ดีนะแย่ๆ นอกจากนี้แล้วนะครับ เราได้ ร่วมมือกับทางภาคีเครือข่ายนะครับ บันทึกภาพของท่านนะครับ ประจาน ออกสื่อสังคมออนไลน์ ให้แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ที่ท่านทำนะครับ ก็จะเป็นผลต่ออาชีพของท่านได้นะครับ เพราะเราจะส่งภาพแบบนี้นะไปให้ต้นสังกัดของท่านนะโดยเฉพาะ กลุ่มไรเดอร์นะครับ กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับ ก็จะ ต้องระมัดระวังตัวแล้วครับ ถ้าท่านทำพฤติกรรมที่ไม่ดีก็ฝากไว้ครับสำหรับ เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนเป็นเรื่องของทุกๆคนนะครับ ที่จะต้องร่วมมือกันนะครับ เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ปลอดภัยเพื่อให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งความปลอดภัยอย่างยั่งยืนครับ
ครับผมในส่วนของโรงเรียนวัดแสนสุขนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนต้นแบบด้านความปลอดภัยทางท้องถนนนะครับหลังจากที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยโรงเรียนก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับ ให้เด็กนักเรียนได้รับความรู้นะครับเพื่อที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปบอกต่อกับผู้ปกครองนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่ง ของการขยายความรู้เรื่องของการจราจร และก็วินัยจราจรลงไปสู่ผู้ปกครองครับเพื่อทางนี้ให้สังคมเราได้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผมครับในส่วนของแผนงานในเรื่องของการดำเนินการกิจกรรมของโรงเรียนนะครับโรงเรียนเนี่ยไม่ได้หยุดนิ่งแค่จัดประกวดแค่นี้ แต่โรงเรียนเนี่ยยังมีแผนงานที่จะดำเนินการต่อก็คือในเรื่องของการนำเอา เรื่องของความปลอดภัยทางถนนเนี่ยนะครับไปไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้คุณครูเนี่ยได้นำเอาหลักสูตรเหล่านี้ไปใช้สอนนักเรียนได้จริงนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยครับเราได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้นะครับ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของ วินัยจราจรแล้วก็กฎระเบียบจราจรต่างๆนะครับ ซึ่งศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเราบูรณาการจากห้องเรียนนะครับ มาเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ให้เด็กทุกๆคนได้เข้าไปเรียนนะครับผม ภาพรวมความสำเร็จจากการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือการให้ความร่วมมือของเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ เราได้รับความ คิดเห็นจากผู้ปกครองมาส่วนหนึ่งว่าผู้ปกครองเนี่ย ถามคุณครูว่า คุณครู ลูกเนี่ยตอนนี้เริ่มมีความอยากจะใส่หมวกกันน็อกมากขึ้นไม่ว่าเขาจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยว่าหมวกกันน็อกอยู่ไหนให้เขาใส่ พอเขาใส่แล้วเนี่ยเขาก็ถามกลับตอบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องใส่ด้วยนะครับเพื่อที่ให้เกิดความปลอดภัย อันนี้เราถือว่าเมื่อเด็กคิดได้แบบนี้เราถือว่าโครงการเราประสบความสำเร็จแล้วครับผมเด็กของเรามี500กว่าคนครับเราก็ทำทั้ง500กว่าคนครับแล้วก็ขอความร่วมมือไปยังผู้ปกครอง นอกจากนี้ล่ะเรายังมีภาคีเครือข่ายที่อยู่รอบๆโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างร้านหรือบริษัทต่างๆนะครับที่มาให้ความร่วมมือที่จะมาเอาวิทยากรมาให้ความรู้เรื่องของวินัยจราจรต่างๆเหล่านี้ครับผมก็เลยกลับเป็นภาพของความสำเร็จ หลายๆองค์กรมีส่วนร่วมครับผมกับกิจกรรมมีครับผมก็ในเรื่องของการต่อยอดเนี่ยเราจะให้เด็กทั้ง 4 คนที่เราเป็นแกนนำ นักเรียนไอดอลเนี่ยไปขยายผลนะครับสู่เพื่อนๆหรือว่ารุ่นน้องโดยเราอาจจะให้ใช้วิธีการคือไปกระจายสู่เป็นเครือข่ายครับผมสร้างเครือข่ายในโรงเรียนนะครับผมแล้วก็จากเครือข่ายก็ขยายผลต่อเครือข่ายไปเรื่อยๆครับจนครบทั้งโรงเรียนครับ 100% ในส่วนที่คิดว่าโรงเรียนได้รับรางวัลเนี่ยน่าจะมาจากความยั่งยืนของโรงเรียนนะครับโรงเรียนไม่ได้ทำเพื่อ จุดประสงค์แค่ประกวดแต่โรงเรียน ทำเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการให้เด็กได้นำความรู้เหล่านี้ไปใช้หรือว่าให้มันเกิดกระบวนการเรียนรู้ภายในโรงเรียนเพราะเราเชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ยอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเขาได้เห็นกิจกรรมต่างๆอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้เกิดเขาซึมซับไปเรื่อยๆครับผมให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับ ในส่วนของประชาชนโดยทั่วไปนะครับที่ใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ช่วยเคารพกฎจราจรนะครับตอนนี้โรงเรียนเนี่ยเริ่มแล้วเด็กเริ่มแล้วเป็นเสียงเล็กๆแต่ว่าเสียงเล็กๆเหล่านี้ถ้ามันมีหลายๆเสียงช่วยกันก็จะช่วยให้ สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นความปลอดภัยการจราจรก็จะมีมากยิ่งขึ้นครับผม